EXO ฉลองครบรอบ 10 ปี สุดปัง ยิ่งใหญ่ บัตรขายเกลี้ยงใน 1 นาที เดบิวต์ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 แล้วสำหรับ 9 หนุ่มบอยแบนด์ EXO แม้จะไร้ผลงานเพลงให้แฟนๆติดตาม แต่กระแสความฮอตความนิยมของหนุ่มๆ ก็ไม่มีแผ่ว การันตีด้วยล่าสุด อีเวนต์ออนไลน์ ออฟไลน์ ในวันครบรอบ 10 ปีของวง 2022 Debut Anniversary Fan Event EXO ที่สนามจัมชิล วันที่ 9 เมษายน เวลา 5 โมงเย็น ซึ่งเมื่อวันที่ 21 มีนาคม มีการเปิดเผยตั๋วให้แฟนๆ เข้ารับชม ซึ่งขายหมดใน 1 นาทีเท่านั้น แม้งานนี้ member จะเข้าร่วมงานเพียง ซูโฮ ดูโอ ซิวมิน ไค และเซฮุน แต่เพราะความรักความคิดถึงของชาว EXO-L ก็พร้อมใจกันจนทำให้บัตรขายเกลี้ยงในเวลาอันรวดเร็ว และนี่ก็เป็นเนื้อหาคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ